สวัสดีค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมา เลขาค่อยก็ทำความสะอาด มันไงพี่น้อง ไงทวนๆ เฮ้ย บ่เฮ็ดบ่อนห้องบ่หกก็หาแนวมาใส่ให้มันหกเนาะ <laughs> เฮ็ดไป โต๊ะตัวนั้นต้องย้ายออกมา สิเอามาตั้งไสวะ
จะไปซื้อนั่น
เดี๋ยวเสื้อผ้าจะเก็บใส่ตู้
ของหนูก็จะเก็บใส่ถุงไง
ของเธอก็เก็บใส่ถุงอะไรให้มันเรียบร้อย
ใช่เมื่อวานว่าจะไปซื้อถุงก็ไม่รู้ ซื้อถุงสักสามใบ
ก็ถุงเงินหมู่นั่นเด้เยอะแยะตัวที่พันไว้ที่เขาให้มาน่ะ
แม่ ต้องถุงอันนั้น ถุงทะเล ถุงน้อย
เอาถุงทะเลใส่ซิปเลยเหรอ ไปซื้อถุงทะเลใส่ซิป
เก็บใส่ซิปนี่แหละ
อันรุ่นพอดีพอดีนะไม่ต้องเอาใหญ่ มันใหญ่มันยกยาก เอารุ่นพอดีพอยกง่ายๆน่ะ
รุ่นพอ
สัก2 ใบนั่น
ไหว
ไปซื้อที่เซเว่นก็มี มีไหมเซเว่นน่ะ
ไม่มี ตลาดมีเยอะแยะตลาดโกสุมก็มี
คนเฮามันก็ยากไปเบิดแหละพี่น้องเอ้ย การที่ว่าอยู่อะไรมันก็ยากไปหมดนั่นแหละ มันยุ่งมันยากไปหมด บ่มีแนวพอดีดอก คำว่าเป็นคนน่ะ เป็นมนุษย์ บ่มีแนวเพียงพอ บ่มีแนวพอดี มีอันนึงก็อยากได้อันนึงเนาะพี่น้องเนาะ มีชิ้นหนึ่งแล้วก็อยากได้ชิ้นสอง มีสองแล้วก็มีสาม มีสี่ มีห้าอีกแหละ เอ้ย <coughs> มันก็เลยเป็นบ่มีแนวพอดีเนาะ ไม่มีอะไรเพียงพอ จักกะหน่อย พี่น้องเอ๋ย คือพัดลมนี่แหละ เอา มีพัดลมอันนึงแล้วก็อยากได้อันนึงอีกละติ เปิดประตูทางนี้ออกก่อน นะ ก็มีแนวพอดีเด้อพี่น้องเด้อ มีอันหนึ่งแล้วก็อยากมีอันสอง มีสองแล้วก็อยากมีสามไปซะแล้ว มีสามแล้วก็อยากมีสี่ มีสี่แล้วก็อยากมีห้า มีห้าแล้วก็อยากมีหก ตัวใหญ่ๆข้างบนก็เปิดอีก มันจะได้แห้งเร็ว พัดลมมา ป๊าด มาแดดคักแดดแน่แท้พี่น้องเอ้ย แดดแฮงแฮง <coughs> แม่ง โอผาดน้อยข่อยมันสิออกได้บ่น้อเนาะ ล้มบ่ ล้มประตูบ่
หลวม
ฮะ มันต้องเอาขนของทางนั้นออกก่อนมันยังสิมีหม่องจอดรถ ขนของอยู่เต็นท์พุ่น
ไป อ๋อต้องขนทั้งพุ่นออกก่อน
ขนของอยู่เต็นท์ต้องเอาไปจอดเต็นท์
แม่น ต้องขนทั้งพุ่นออกก่อน
เก็บทางพุ่นให้มันสะอาดสะอาดเดี๋ยวให้ลุงตู่ว่างอีก1
แล้วก็ทำให้มันสะอาด
วัน ให้งาน ให้ลุงตู่ว่างอีก มื้ออื่นเช้านี่ก็สิไปไหว้ปู่ยามมื้อเช้าแต่เช้าสวยมา
จริงๆแล้วมื้อนี้เราก็ว่างเด้แต่ว่าคันเมียเราบ่พาไปพุ่น
เออให้เรามาก่อนเราว่างมื้อใดก็จังเฮ็ดมื้อนี้มื้ออื่นไปนี่ล่ะ ให้เราว่างเก็บออกไปไว้แก่พูนแก่ทางหลังพู้น ทางหลังหม้องอัน สวนครัวพู้น มาทางพี่นะพี่ แม่เหยียบมันเป็นห้อยนี่ไม่
อ๋อเดี๋ยวส่ง
ถูรอบใหม่อีก พี่น้องเอ้ยแต่มันยากฟังแต่ว่าโคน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  มันก็ยากไปเบิดสู่แนวหั่นล่ะ มีอันนึงแล้วก็อยากมีอันนึงได้อันนึงแล้วก็อยากได้อันนึง บ่มีแนวพอดีดอกไม่มีวันสิ้นสุด ได้ร้อยก็อยากได้พันได้พันแล้วก็อยากได้แสนได้หมื่นได้ล้านไปซะแล้ว คนเฮา ไม่มีอะไรที่จะพอดีนะคะ เมืองพอบ่มีมีแต่เมืองผล <laughs> มีแต่เมืองผลเมืองพอบ่มี คันสิเอาเตียงมาไว้ล่างก็สิอั่งเนาะพี่น้องเนาะ คันสิเอาเตียงมานอนล่างก็ สิอั่ง ซุมื้อข้อยก็นอนโซฟานั่นล่ะ ถ้าเราไม่มีอันนั้นเราก็เอาวอลเปเปอร์มาติดข้างฝามันก็จะสวยอีก ถ้าไม่มีรูปติด ติดวอลเปเปอร์ก่อน